Honda เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวรถจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ขายในราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้นเอง เบาะแต่งทรงสปอร์ตเสริมฟองน้ำเข้าไป ให้นั่งสบายมากขึ้นนะครับปี๊บหลังนะครับของ เค ทู แท้ที่ให้มาเต็มๆถึง สาม ใบเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ สวัสดีครับผมบีนะครับผมจากร้าน SaleBike Rama สองนะครับวันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิมกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านของเรานะครับและในส่วนของวันนี้นะครับขออนุญาตเอาใจพี่ๆที่รักการเดินทางชอบรถแนว touring แต่ยังรักความสบายแบบ big scooter เราจัดให้ตอบโจทย์แน่นอนวันนี้กับหนุ่มหล่อของเราคันนี้เลยครับ Honda เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับตัวรถจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า โฉมปี สิบห้า แท้ตรงปี ตัวรถมาพร้อมกับระบบเกียร์ DCT นะครับที่เป็นกึ่งออโต้สามารถบิดยาวๆได้เลยนะครับและที่สำคัญเพิ่มความสนุกเร้าใจสามารถเล่นเกียร์ได้ด้วยเพิ่มขึ้นเพิ่มลงเหมือนเกียร์ paddle shift ของรถยนต์เลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวรถมาพร้อมกับราคาเปิดจำหน่ายที่บอกได้เลยว่าย่อมเยามากๆเราเปิดการขายในราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้นเองและในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับเจ้าคันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นเร้าใจพิเศษเช่นเคยครับฟรีในส่วนของค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้หมดทุกขั้นตอนเลยทีเดียวซึ่งรายละเอียดตัวรถเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยเริ่มต้นอันดับแรกครับผมที่เลขไมล์ตัวรถก่อนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเลขไมล์ตัวรถวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับสำหรับรถเดินทางถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆและที่สำคัญนะครับตัวรถเครื่องยนต์บอกได้ว่าสมบูรณ์มากๆระบบไฟตัวรถติดครบทุกจุดในส่วนของระบบเกียร์ DCT คันนี้นะครับทำงานเต็มระบบตัวเบรกให้มาเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังในส่วนของเอกสารตัวรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนครับภาษีพรบคันนี้ไม่มีขาดต่อกุญแจรถให้มาจากศูนย์แท้ถึงสองดอกคู่มือการใช้งานรวมถึงในส่วนของตัว book service มีมาให้ครบๆอีกเช่นกันมาดูในส่วนของสภาพตัวรถกันบ้างสำหรับเจ้าคันนี้นะครับให้มาเป็นสีเดิมโรงงานทุกจุดนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะครับสีสันสวยโฉมตรงปีมีเพียงแค่ร่องรอยขนแมวตามการใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นตัวรถขับสนุกศูนย์ตรงเรื่องล้มชนอุบัติเหตุหนักเจ้าคันนี้การันตีเลยครับไม่มีมาแน่นอนเรามาดูความพิเศษและความแปลกของเจ้าตัว เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ของเราคันนี้กันนิดนึงนะครับปกติโดยทั่วไปนะครับรถแนว touring นะครับหรือรถบิ๊กไบค์เกือบทุกรุ่นเลยถังน้ำมันจะอยู่ในส่วนของตัวด้านหน้าแต่เจ้าคันนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของช่องเก็บของครับที่จุของได้เยอะมากๆใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงหนึ่งใบ จบๆนะครับที่สำคัญกันน้ำเก็บของเก็บเอกสารได้ด้วย แล้วถ้าพี่ๆสงสัยล่ะว่าถ้าตัวนี้เป็นกล่องเก็บของแล้วถังน้ำมันมันไปอยู่ตรงไหน มาดูนิดนึงครับในส่วนของตัวถังน้ำมันนะครับจะอยู่ใต้เบาะของคนซ้อนครับผมบิดกุญแจมาฝั่งนี้จะยกขึ้นนะครับตัวนี้นะครับจะมีสลักล็อกอ้าค้างไว้ถังน้ำมันจะอยู่ใต้นี้ เห็นแบบนี้นะครับอย่าคิดว่าจุน้ำมันได้น้อยนะครับเพราะเจ้าถังตัวนี้นะครับสามารถจุน้ำมันได้สูงสุดถึง สิบสี่จุดหนึ่ง ลิตรเลยทีเดียวเรียกว่าเพียงพอต่อการเดินทางนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมาไล่ชมในส่วนของตัวชุดของแต่งตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับว่าตัวรถของแต่งจัดหนักจัดเต็มเร้าใจขนาดไหนนะครับเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกของเราครับในส่วนของตัวชุดชิวหน้าแต่งก่อนเลยนะครับซึ่งเจ้าคันนี้ให้มาเป็นชิวหน้าแต่งขนาดใหญ่ของกิวี่แท้ตรงรุ่นนะครับตัวชิวตัดลมปะทะตัวใช้งานได้ดีมากๆไล่มาบ้างใกล้ๆกันครับผมในส่วนของตัวชุดการ์ดแฮนด์นะครับให้มาเป็นการ์ดแฮนด์แต่งทรง เอ ดี วี ครับซ้ายขวาสีขาวตัดกับสีดำเข้ากับตัวรถที่สำคัญด้านในนะครับเสริมโครงเหล็กเพื่อเพิ่มความแข็งแรงใช้งานได้ดีมากๆไล่มาอีกนิดหนึ่งครับผมสังเกตดูในส่วนของตัวชุดตุ๊กตาแฮนด์นะครับตัวนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับเสริมยกสูงและเยื้องเข้าหาตัวนะครับเพื่อให้ผู้ขับขี่ท่าขี่สบายมากขึ้นไม่ก้มไม่เมื่อยไม่ปวดหลังเดินทางไกลสบายชิลๆกันแน่นอนถัดมาบ้างอีกนิดหนึ่งครับผมในส่วนของตัวชุดกระจกมองข้างครับตัวนี้เป็นกระจกมองข้างแต่งนะครับผมขนาดใหญ่ตัวเลนกระจกสีฟ้าตัดแสงใช้งานได้ดีสามารถปรับได้ถึงสามจุดเลยทีเดียวไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนของตัวชุดเบาะบางตัวรถนะครับมาพร้อมกับเบาะแต่งทรงสปอร์ตเสริมฟองน้ำเข้าไปให้นั่งสบายมากขึ้นนะครับเดินทางไกลใช้งานได้สบายที่สำคัญนะครับตัวเบาะเย็บและเดินลวดลายใหม่นะครับเป็นสีขาวตัดกับสีดำเข้ากับตัวรถปักมาในส่วนของโลโก้ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ หล่อๆแบบนี้ถัดมาดูนะครับในส่วนของตัวโช้คบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับรถมาพร้อมกับโช้คแต่งของ วาย เอส เอส แท้ตรงรุ่นเป็นตัว sub tank นะครับสามารถปรับได้ตัวนี้ตรงรุ่นใช้งานได้ดีไม่รั่วไม่ซึมนุ่มนวลแน่นอนครับช่วงล่าง มาดูนะครับผมในส่วนของตัวชุด crash bar กันบ้างครับขาดไปไม่ได้แน่นอนสำหรับรถ touring นะครับตัวรถให้มาเป็น crash bar แต่งตรงรุ่นแข็งแรงยึดกับโครงนะครับที่สำคัญนะครับตัว crash bar นะครับไม่ใหญ่ไม่เทอะทะจนเกะกะเกินไปไล่มาบ้างครับถัดจาก crash bar มาดูในส่วนของตัวชุดการ์ดหม้อน้ำครับตัวรถติดตั้งเข้ามาในส่วนของการ์ดหม้อน้ำงานมีเนียมตรงรุ่นอีกเช่นกันตัวการ์ดหม้อน้ำขนาดใหญ่ safe ป้องกันหม้อน้ำใช้งานได้ดีมากๆเลยทีเดียวและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ขาดไปไม่ได้แน่นอนและโดดเด่นเร้าใจสุดๆจะเป็นในส่วนของตัวชุดปี๊บหลังนะครับของ เค ทู แท้ที่ให้มาเต็มๆถึงสามใบพร้อมกับแหล่งยึดตรงรุ่นแข็งแรงตัวปี๊บจุของได้เยอะมากๆสีดำดุๆนะครับและที่สำคัญนะครับติดตั้งเพิ่มเข้ามาในส่วนของปี๊บข้างซ้ายขวาเป็นส่วนของสายยกปี๊บนะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีเวลาที่ไปเที่ยวนะครับก็ถอดออกมาแล้วก็เดินหิ้วเป็นกระเป๋ากันได้เลย และในส่วนของตัวท่อเจ้าคันนี้นะครับตัวรถให้มาเป็นท่อเดิมนะครับไม่ผ่านะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบท่องเที่ยวนะครับหมดปัญหาเรื่องเสียงรบกวนขึ้นเขาอุทยานได้สบายกันแน่นอนครับตัวนี้จบจบกันเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพามาฟังในส่วนของเสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถคันนี้กันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตกดสตาร์ทรถให้ฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับผม ตัวนี้จบจบนะครับสตาร์ททีเดียวติดรอบเดินเบานิ่งไม่มีสวิงติดตั้งเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของแตรลมบอกได้เลยว่าดังติดครบครับ จบจบกันเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเสียงเครื่องให้ฟังนิดนึงครับ ครับเดี๋ยวมาวนดูตัวรถใกล้ๆกันบ้างนะครับผมตัวรถนะครับจบจบนะครับ เครื่องเงียบนะครับผมสดสมบูรณ์ service ตัวรถให้เรียบร้อยตัวยางนะครับเป็นของ Pirelli นะครับดอกยางยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆนิดนึง จบจบนะครับคันนี้นะครับ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยมาฟังในส่วนของเสียงท่อครับขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ จบจบนะครับถึงจะเป็นท่อเดิมแต่ก็เร้าใจไม่แพ้ท่อแต่งเลยไปดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างครับตัวนี้นะครับบอกรอบการทำงานปกติสมบูรณ์ครับ ขึ้นโชว์หมดนะครับไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์ไฟพาหมากขึ้นหน้าปัดเรือนไมล์ใช้งานได้ไฟสูงติดครบและในส่วนของแตรครับ เป็นแตรลมนะครับที่สำคัญนะครับลืมแจ้งไปนะครับตัวนี้นะครับ มีเบรกมือให้ด้วยเหมือนรถยนต์เลยตัวนี้นะครับไฟเบรกมือก็สามารถบอกปกติเลยครับผมเป็นตัวนี้นะครับเมื่อเราเอาลงนะครับสังเกตดูนิดนึง ตัวนี้เอาลงไฟจะดับไปนะครับ จบจบครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับมาดูนิดนึงครับ ไฟท้ายติดครบนะครับไฟเลี้ยวนะครับผมติดครบอีกเช่นกัน ยางยังสวยจานที่สวยครับคันนี้ชุดปี๊บนะครับยึดแข็งแรง เบาะแต่งนั่งสบายครับได้ไปคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วจบจบพร้อมขี่พร้อมหล่อพร้อมลุยอ่า สวยมากครับคันนี้ ไฟหน้านะครับติดครบนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับมองหารถเดินทางใช้งานอยู่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีรับให้คำปรึกษานะครับผมแล้วก็ยินดีรับสายนะครับเดี๋ยวมา test นะครับในส่วนของเกียร์ DCT นิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ จะมีในส่วนของโหมด S และโหมด D เราเริ่มต้นในส่วนของตัวโหมด D ก่อนเลยครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวโหมด S พวกนี้ใช้งานได้ตามปกติสมบูรณ์นะครับในส่วนของรอบทดเกียร์นะครับผม ขึ้นนะครับผม รถเกียร์นะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้สมบูรณ์หมดทุกจุดการันตีไม่มีผิดหวังครับผม
ได้ชมรีวิวตัวรถกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่าน มาฟังในส่วนของราคาเปิดจำหน่ายกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัว Honda เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ ของเราคันนี้นะครับ เปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ หนึ่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับในส่วนของพี่ๆท่านใดที่ต้องการซื้อสดนะครับตัวนี้เรามีโปรโมชั่นลดพิเศษหลังไมค์ให้อีกเช่นเคยและพี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องน้อยใจไปคันนี้เราฟรีในส่วนของค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ให้หมดทุกขั้นตอนใช้เงินดาวออกรถพร้อมขี่อยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมาดูในส่วนของตารางการผ่อนกันบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นที่สามสิบหกเดือนก่อนเลยตัวนี้นะครับผ่อนเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาทเท่านั้นและในส่วนของสี่สิบแปดเดือนนะครับเพียงงวดละ สี่พัน กับอีกหกสิบหก บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าดาวไม่สูงครับผมและผ่อนสบายราคาตัวรถประหยัดคุ้มค่าคุ้มของแต่งมากๆเลยทีเดียวและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถกันก่อนได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยสำหรับในส่วนของวันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนและเช่นเคยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามมาด้วยว่าคลิปหน้าผมจะพามาชมกับรถรุ่นอะไรกันอีกและยังมีโปรโมชั่นดีๆอะไรมานำเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ